สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมงานมือสอดไม้กระถินเทพานะครับ ตัวนี้จะมีอ่าสองรุ่นตัวนี้ตัวนี้จะมีสองแบบนะครับ จะมีสีดำนะครับ เป็นไม้กระถินเทพาเหมือนกันนะครับ กับพวกนี้แต่ว่าจะทำเป็นสีดำนะครับ ราคาเดียวกันนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ราคานี้ ส่งให้ฟรีนะครับ ราคานี้รวมส่งแล้วนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ มีอุปกรณ์ให้ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับ มีลูกดอกให้หนึ่งลูก ยางหนึ่งชุด ท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อย ปอนด์ให้หนึ่งชุด ตามตัวอย่างที่เห็นนะครับ ปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสนะครับ ตามตัวอย่างเลยนะครับ รูปทรงตามนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ ติดต่อมาได้สองช่องทางนี้นะครับ ดูไม่ทันฟังไม่ทันก็กดหยุดเอานะครับ ติดต่อมาได้แค่สองช่องทางนะครับ ผมจะบอกย้ำอยู่ตลอดนะครับ ว่าอย่าแอดไปทางไลน์นะครับ เพราะว่า ไลน์มันเต็มนะครับ แอดไม่ได้ก็เดี๋ยวจะมา หาว่าผม ปิดกั้นไลน์อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ผมปิดกั้นเองไม่ได้นะครับ ผมไม่รู้หรอกว่าใครว่าใครจะแอดมาแต่ละวันนะครับ ไลน์มันปิดกั้นเองครับ บางที มีคนแอดมาเยอะๆนะครับ มันก็ เหมือนอยากจะให้เราเสียเงินไปไปสมัครไลน์แอดนะครับ ในแต่ละวันมันก็เลยปิดกั้นไว้นะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องทักไป ไม่ต้องแชทไป ไม่ต้องไม่ต้องแอดไปทางไลน์นะครับ อยากเห็นรูปภาพก็ติดต่อมาทาง Facebook นะครับ อยากสั่งสินค้าเลยนะครับ ก็โทรมาสั่งเลยก็ได้นะครับ แจ้งชื่อที่อยู่ทางเบอร์โทรกับแอดมินนะครับ บอกรุ่นบอกราคามานะครับ แล้วก็บอกชื่อที่อยู่มานะครับ เขาก็จะจดเอานะครับ ตามนี้นะครับ รุ่นนี้มือสอดไม้กระถินเทพานะครับราง เค วัน ตัวใหม่นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เป็นระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับ ปืนทุกรุ่นทุกแบบทุกราคาทางร้านจะเป็นไกกล่อง Easy Lock Stainless แบบนี้หมดนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ระบบไกจะรับประกันให้ตลอดชีพนะครับสึกหรอมีปัญหาตอนไหนสามารถส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับ ซ่อมให้ฟรีตลอดชีพนะครับ ซ่อมไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ รับประกันให้ยาวนานไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเออสั่งไปแล้วถ้ามันมีปัญหาในอนาคตนะครับ ใช้งานไปยาวนานมันสึกหรอมีปัญหา จะไม่มีที่ซ่อมนะครับ หรือว่าจะต้องเสียเงินเพิ่มนะครับ อันนี้ระบบไกเนี่ยไม่ต้องเสียเงินเลยนะครับ ก็ถ้ามันมีปัญหาก็ส่งกลับมาเลยนะครับ เราซ่อมให้ฟรีนะครับ รับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับ ไกมีเซฟนะครับ ไม่ลั่นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยครับ เหนียวแรงๆก็ไม่ลั่นนะครับ รับประกันให้ นะครับ ระบบไกออกแบบมาล็อกแน่นหนาแข็งแรงนะครับ แล้วก็ วัสดุที่นำมาทำกลไกภายในเนี่ยเป็นเกรดแข็งนะครับ ไม่ได้สึกหรอง่ายๆนะครับ ก็เลยกล้ารับประกันให้ตลอดชีพนะครับ รางเป็นราง เค วัน ตัวใหม่นะครับ ราง เค วัน ตัวใหม่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีรูรับสาย พี อี ตรงนี้นะครับ ช่างเพิ่งประกอบมาเสร็จยังไม่ได้เช็ดรายเก็บรายละเอียดเลยนะครับ เนี่ยครับ จะมีรูข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อรับสาย พี อี นะครับ สาย พี อี ที่อยู่ในท่อเนี่ย มันจะเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับ แล้วก็ฝังตัวอยู่ใน รางใต้ร่องลูกดอกนะครับ ลูกดอกจะอยู่ร่องข้างบนนะครับ เวลาเรายิงนะครับ สาย พี อี มันก็จะล็อกอยู่ในรางตลอดนะครับ มันจะวิ่งตามลูกดอกมาด้วยความเร็วนะครับ ออกมารูข้างหน้าหมดนะครับ ทำให้มีความปลอดภัยนะครับ ไม่เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานนะครับ ลูกดอกไม่ขึ้นไปพันกับปีกกับยางนะครับ เค วัน ตัวนี้นะครับ มีร่องตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อติดตั้ง red dot นะครับ เอา red dot จับข้างหน้านี้เลยนะครับ ติดตั้งได้เลย โดยไม่ที่ เออ โดยที่ไม่ต้อง อ่า ใส่รางนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปใส่ ใส่ขายึด dot นะครับ ติดตั้งกับรางได้เลยนะครับ ตัวนี้ ปลอดภัยนะครับ มีความสวยงามนะครับ ให้ดูรายละเอียดนะครับ ของเนื้องานนะครับ ดูครับ ไม่มีรอยขัดรอยเจียแน่นอนนะครับ จับถนัดมือลื่นมือนะครับ ไม่สากนะครับ ดูครับ ไม่มีรอยขัดรอยเจียนะครับ ลื่นมือนะครับ แน่นอนนะครับ ดูครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ มีสองแบบนะครับ มีสีดำ นะครับ ตัวไม้กระถินเทพาทำสีดำนะครับ ราคาเดียวกันนะครับ อุปกรณ์ครบชุดพร้อมใช้งานเหมือนกันนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ ติดต่อมาได้สองช่องทางนี้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกันมาเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ